ค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวสไลม์จากร้านนี้อีกแล้ว อันนี้เราเพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะ3สีค่ะ จะเป็นสีเรนโบว์นี่ร้านนี้ โอเค ร้านนี้เลยนะคะ ตามนี้เดี๋ยวเรามาแกะกัน
ของหนูหายไป
เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย แกะไม่ค่อยออก
หายไป อันนี้สำเร็จรูปนะคะ
นะคะ ใช่เราซื้อมานะ ไม่ก่อน
ให้เราจับได้ไหมคะ
ได้
อันนี้คือปากกายางเอ้ย
ยางลบยืดนะคะยางลบยืดเราก็มีแล้ว
คือ
แล้วก็อันนี้จะเป็น
ยืดเดี๋ยวยืดมาก
น้ำยาสลัมกันเหลวนะ อันนี้เขาไม่บอกนะคะว่าสูตรอะไร
อันนี้คือน้ำยากันเหลว
เขาห้ามรับประทาน ก็ไม่ค่อยโฟกัสเลยนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันก่อน เขาก็จะมีให้ฉีกแกะตรงนี้
มีสีเหลืองนะคะ
นี่แกะได้แล้ว
บ๊ายบายไปแล้วนะ
แล้วเราก็ ดึงขึ้นเนาะเราไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาจับเนื้อกัน เนื้อมันจะมีความมันๆอยู่นะ เราจะมาดูก่อนว่าสีมีสีอะไรบ้าง จะมีสีส้ม สีเนื้อค่ะ สีชมพู แล้วก็สีเหลือง สามสีเรามาเอาออกมาดูกันเลย ไม่ติดกระปุกนะ
เจอกันตัวต่อตัว
เนี่ยค่ะ สีมันจะมีความสวยๆอยู่นะ เนี่ยผสมผสมกัน
โอเค วิธีเมื่อกี้ยังไม่ใช่
จิ้มฟินอยู่นะเพื่อนๆ เราว่าจิ้มแบบจิ้มฟินอยู่นะ
ขอลองจับด้วยนะคะ
ปิดเสียงก่อน
ไอ้แบบนี้ก็ไม่ได้ต่างกับพวกข้าเคยลองมันมาแล้ว เจ้าควรต้องเจ๋งกว่านั้น
ค่ะ
จานโลตัสมีที่ไหน
41
11โอเค
ไม่อยากให้สีมันผสมกันเลยอ่ะ ก็ได้ แต่มันก็ต้องผสมอยู่ดี
พรุ่งนี้ไปเที่ยวกันนะที่นี่
มันจิ้มฟินมาก แล้วก็ยืดมากๆเลยนะ
งั้นคนละสีได้ไหม
ไม่ได้ นะคะอันนี้จะเป็นสีชมพู มันมีอีกร้านนึงร้านเขาจะมีหลายสีมากๆเลยนะคะ
แล้วก็ พี่เรามีปากกาลงหนด้วยเราทำหาย
เนี่ยสีมันสวยมากๆเลยนะ เวลาผสมกันนะแต่ว่าเราไม่อยากให้มันสีมันผสมกันแล้วเป็นสีเดียวนะ เนื้อถือว่าผ่านนะคะ เพราะว่าเราไว้ใจร้านนี้นะ
แต่จิ้มไม่ผ่าน
จิ้มผ่านค่ะ จิ้มฟินอยู่นะ มีความยืดนะคะ เนื้อนี้ไม่ติดมือกลิ่นหอมนะ
อันนี้เนื้อ
กลิ่นหอมมากๆเลยอะ
กลิ่นอะไรคะขอดม
<laughs>
กินมะม่วงค่ะ
ใช่กลิ่นมันแบบออกมาม่วงนะ อันนี้น่าจะเป็นซูซูกัสหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพื่อนๆต้องลองไปถามทางร้านเองนะ ก็เล่น
มาสำเร็จรูป
มันสนุกมาก
แล้วก็สนุกนะคะ
เนี่ยมันผสมสีกันเริ่มจะผสมเยอะแล้วนะ
ใช่
เริ่มแทบจะไม่มีสีอะไรอื่นๆนอกจากสีชมพูแล้วอะ
ใช่ ใช่เพราะสีชมพูมันเยอะมาก
จริงนะมันแบบ แต่ว่าของจริงมันเป็นสีเนื้อหมดเลยดูสิมันเหมือนมีสีเนื้อเยอะมากเลยอะ
ใช่ มันอมชมพูอมเนื้อนะคะเนี่ย
อันนี้แผ่ไม่ได้ยากเลยนะ
นี่ก็ยื
แผ่ได้ง่ายมาก
ด
อันนี้แผ่ได้ไม่ยากเลย
เกิน ออก
แผ่ได้ง่ายมาก
ยืดเกินไหมแต่ก็
เราชอบนะ แต่เราต้องมาทดสอบกันก่อนว่ามันติดมือหรือเปล่า
เราไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
แต่เราต้องทดสอบว่าติดมือหรือเปล่า ไม่ได้ติดมือเลยนะ เพื่อนๆคะ โอ้โหนี่มันกลิ่นหอมมาก แล้วก็กลิ่นแบบ มีความหอมมากๆ แบบ เราได้กลิ่นมาฟุ้งเลยอะ กลิ่นแบบมะม่วงมะม่วงยังไงไม่รู้นะคะ จิ้มก็ฟินด้วยนะ สีชมพูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อแบบใกล้ๆกัน อันนี้คือเนื้อแบบใกล้ๆนะ อาจจะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะคะ นี่มันคือสีมันผสมกันเนียนมากๆแล้วนะ
นี่นะคะปากกาล่องหนค่ะ อันนี้หนูขอนะ
เนื้อจะนุ่มนะคะเราไปร้าน Hello Kitty มาเนาะ ก็จะได้ของกลับมานะคะ อันนี้เนื้อจะยืดนุ่มมากๆ นี่คือปากกาล่องหนที่น้องเราซื้อมาฝาก แต่ว่าของน้องเราทำหายนะ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวปากกาล่องหนด้วย เพราะว่า ได้รีวิวไปทีเดียวเลยเนาะ เราจะมาจิ้มในกระปุกกันเลยค่ะ อันนี้คือเราผสมกันเป็นแบบ เป็นสีเดียวกันแล้วนะ จากร้าน โลโก้ร้านนี้นะคะ จากร้านนี้ ใครต้องการก็สั่งได้เลยนะ ดูใน IG ก่อนถ้าเพื่อนไหนที่ต้องการมากๆก็นี่ ID และถ้าเพื่อนไหนต้องการดูก่อนก็ IG นะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะ อันที่เป็นสีที่ผสมกันนะคะ เป็น3สีนะคะ แล้วก็จะมีอีกประมาณเป็นสีฟ้าม่วงแล้วก็ชมพูนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวปากกาล่องหนกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายกดไลค์และ Subscribe ให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย